ใหญ่อย่าเพิ่งใช้พวงมาลัยจนกว่าจะเริ่มเห็นทางที่เราจะเลี้ยวนะ เห็นไหมคะเริ่มขยมเศษเริ่มร่วงแล้วนะคะ แล้วเติมคันเร่งมองตามเขานะคะ นี่แหละดึงรถเราให้ตรงกับเขาไว้พอมีระยะห่างเราก็เร่งเพิ่มค่ะ
ไปตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมองตามรถบรรทุกเลยค่ะไปตามรถคันใหญ่นะที่อยู่เลนซ้ายค่ะเท่าบล็อกซ้ายไว้ค่ะ คือในตรงกับคันซ้ายค่ะคันช้าๆแล้วพี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราจะเปลี่ยนซ้ายอีกเลนหนึ่งเช็คซ้ายหนึ่งเลนไปได้ไหม ไม่ได้มองกระจกมองทางนู้น ปิดไฟเลี้ยวเลยนะ คุณหลอกดาวอ่ะคุณมองผิดฝั่งแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวนะคะเราไปกลับรถใต้สะพานกันแคบๆพี่เห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกลับมาฝั่งนู้นกันค่ะตรงนี้มันดีถนนเนี้ย ค่อยๆเร่งไปนะคะอย่ามองขอบๆนะคะนี่จะได้ฝึกเรื่องทางแคบด้วยแล้วไปก็แตะเบรกไปก็ได้ตอนที่เราลงนะแต่ตอนนี้ต้องใช้คันเร่งไปก่อนนะคะ ตรงนี้โหดจริงนะคะแล้วก็รอที่เบรกเลยค่ะมองหาทางออกค่ะอย่าจ้องขอบ นักเรียนบอกฉันมาทำอะไรที่นี่วะ ไม่ไหวก็แตะเบรกช้าๆได้นะคะถ้าพี่มองขอบเนี่ยพี่ไม่รอดนะคะถ้ายังเร็วอยู่กดเบรกลงไปได้นะแล้วก็มองยาวที่สุดที่เรามองได้ค่ะแต่เบรกไว้อีกนะคะมองทางนู้นมองทางนู้นต้องหมุนไปแล้วนะ นักเรียนยังมองขอบอยู่เลย มันแคบแค่ตอนเข้าอะค่ะแล้วก็โค้งขวาไปนะคะ อีกแล้วนะคะตรงนี้แหละแคบสุดแล้วนะคะแล้วก็คือล้อตรงแป๊บนึงก่อนเห็นไหมเป็นทางตรงก่อนแล้วก็มองขวาไปยาวๆค่ะ อย่ามองทางนี้ค่ะมองทางนู้นมองทางนู้น แล้วค้างมือไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปหมุนเยอะ แล้วก็เติมคันเร่งเบาๆค่ะมองตรงมองขวาหาทางออกนะคะ เมื่อกี้เป็นมุกใช่ไหมคะที่เราเปลี่ยนเลนซ้ายแล้วเรามองจากขวา <laughs> ที่ต้องไปหา
โดนด่าแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปตามซ้ายนะคะเกาะเลนซ้ายไปก่อนที่มอเตอร์ไซค์อยู่นะคะไม่ต้องมองด้านบนเลยค่ะเกาะซ้ายที่รถ แต่เบรกไว้แต่เบรกไว้นะคะเราอยู่ในเลนตัวเองไหมคะตอนนี้ถ้ามองไปข้างหน้า
ไม่อยู่
แต่เบรกไว้อีกนะคะคราวนี้ให้เขาไปก่อนค่ะเขากระพริบไฟขอแล้วนี่แหละเพราะเรามองตามเขาเยอะเกินไป
ก็เลยไปหาเขา
ใช่คราวนี้เราค่อยๆปล่อยเบรกแล้วมองตามคันหน้าค่ะไม่ต้องสนใจคันนั้นเยอะนะ แล้วก็มองตรงๆไว้ค่ะ คนไทยมันไม่รอมันเป็นกันอย่างนี้แหละ
ขนาดออกจากวัดนะ
ใช่บางคนเนี่ยมันที่ขับไปวัดหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยโอ้จะไปทำบุญกันแต่โหแย่งชิงกันแล้วระหว่างบนถนนน่ะพอไปถึงวัดน่ะก็ไอคนที่เบียดกันมาแหละเธอมาบ่อยไหมวัดนี้ก็ไปเป็นมิตรกันในวัดต่อนะคะ ตอนนี้ขึ้นเนินก็ใช้คันเร่งเพิ่มขึ้นนะคะเพราะขึ้นเนินเราต้องใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นไม่งั้นรถไม่มีแรงขึ้นนะคะแล้วก็รีบมองให้ยาวที่สุดเลยว่าอีกฟากของสะพานเขาทำอะไรกันอยู่ในเลนที่เราจะขับนะคะ เรายาวที่สุดที่เรามองได้ค่ะเห็นไหมคันนั้นเพิ่งออกมาแสดงว่ามีรถไม่มีรถขวางเราแล้วก็ไปได้เคลียร์ๆนะคะ อย่ามองตามมอเตอร์ไซค์นะมองตามบล็อกเราค่ะรอแค่เขาผ่านไป เพราะถ้ามองตามเขาเยอะก็เหมือนเมื่อกี้เลย นี่แหละ นี่ออกมามองเรากันบ้างไหมคะ
ไม่มอง ไปเลยอ่ะ
อย่ามองจักรยานนะคะเราต้องมองรถยนต์คันนู้นนะเราต้องขับตามรถยนต์นะคะ เห็นไหมป้ายโฆษณาร้านทองเต็มเลยข้างในแล้วก็ตึกอยู่ติดนะคะแสดงว่าเป็นเขตชุมชนหรือเป็นเขตตลาดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมออกมาไฟเลี้ยวไม่มีนะคะกระบะ แล้วก็จะจอดอีกทีนึงแล้วนะคะชะลอไว้เยอะนะต้องเบี่ยงหลบเข้าไปหน่อยนะคะมองทางขวานะคะมองหาทางออกอย่าไปมองท้ายคันนี้ค่ะมองกระบะคันนู้นด้วยค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราเข้าออกค่ะได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็มองกระจกมองข้างบ้างไหมคะ
ไม่มอง
พริ้วไงถ้าหากว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีดิปึ๊กอะไรวะ
เรื่องนี้ เรียบร้อยเลย
ก็เน้นไปมันก่อนถูกไหมคะ ไม่ต้องมีกาหรอก แค่ลำลูกกาก็สอบไม่ได้แล้วเนี่ย
แค่นี้ก็ตายแล้วค่ะ
แล้วเราไม่รู้เลยว่าการขับของเราสร้างความเดือดร้อนให้ใครบ้างนะที่เราไปปาดแล้วเขาเบรกให้เรากี่คันมาแล้วนะคะ คราวนี้มองสิ่งที่ควรมองนะคะ แล้วก็ดูนะคะข้างหน้าเขาชะลอกันอยู่มองป้ายทะเบียนคันหน้าเราตรงเลนไหมนะคะตอนนี้ชิดทางไหนมากไปไหมคะ ถ้าเขาเข้ามาหาเราต้องชะลอนะถ้าเขาล้ำเลนมาแล้วมองตามกระบะคันหน้าเหมือนเดิมค่ะ มองป้ายทะเบียนคันหน้าไว้นะคะอย่าไปตกใจล้อมอเตอร์ไซค์นี่นะ แล้วก็ไปช้าๆเพราะระยะทางมันน้อยแล้วข้างหน้ามีแยกสัญญาณไฟนะคะนี่แค่นี้ยังแซงกันเลย ถ้าเขายังเบรกอยู่ห้ามปล่อยเบรกเยอะนะคะไม่งั้นถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บก็จะพุ่งไปหาเขาเร็วขึ้น แต่แยกไฟแดงข้างหน้าเรายังคงตรงไปนะคะอ๋อไม่ใช่สิเราต้องเลี้ยวซ้ายเราจะไปเพชรเกษม
ซ้ายเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วไปตามคันสีขาวเนี่ยแหละค่ะ เพราะตุ๊กๆเขารอเลี้ยวนะคะระวังรถเข้าออกซอยด้วยนะ แล้วมองตามคันสีขาวไว้ค่ะ แตะเบรกไว้นะคะ เป็นไงคะ ของจริงเป็นไง แล้วก็ไปล็อกซ้ายของตัวเองนะเพราะเราจะเลี้ยวซ้ายกันอันนี้มีป้ายสีน้ำเงินลูกศรเลี้ยวซ้ายก็คือเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไม่ต้องรอสัญญาณไฟนะคะแต่ต้องดูรถทางขวาด้วยนะการเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมค่ะอยู่เลนซ้ายของตัวเองก่อนถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องเร่งค่ะแล้วก็มองตรงก่อน นี่แหละ
จะเอ๋
แล้วก็มองตามซ้ายค่ะปล่อยเบรกขึ้นมานะแล้วแนบซ้ายได้ค่ะอย่าไปมองเลนอื่นค่ะไม่ต้องเร่งนะแล้วคืนล้อก่อนค่ะเนี่ยตรงกระบะคันนี้ก่อน แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะแต่เบรกน้อยๆดูกระจกขวาเปลี่ยนเลนได้ไหม
อยาก
ถ้าไม่ได้ก็รอค่ะ แต่ชิดเส้นขาวด้านขวาไว้หน่อยนะคะแต่อย่าไปใกล้คันนี้เยอะนะก็หยุดตรงนี้เลยค่ะ ถ้าไปใกล้เยอะเราต้องใช้พวงมาลัยเยอะค่ะแล้วหยุดรอตรงนี้เลยค่ะ
มีคนตามตูดเราด้วย
ก็ดูก่อนนะเพราะฝั่งนู้นเขาไฟเขียวมานะคะแล้วคนที่ตามตูดเนี่ยให้เขาออกไปก่อนนะคะ เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้มอง อันนี้แหละข้างหน้าเป็นป้ายให้แยกออกซ้ายแล้วนะคะชะลอไว้นะคะแต่ไปเยอะๆนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเขาเริ่มจะชะลอแล้วแต่เราไม่ออกนะเราจะตรงไปจุดนี้แหละค่ะที่ครูณัฐบอกว่าระวังรถทางขวาจะตัดหน้าเราไปกรุงเทพนะคะแต่เราต้องอยู่ในบล็อกซีเมนต์นี้ให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคันข้างหน้าเขาเลี้ยวอย่าไปมองตามเขานะหาคันใหม่ที่ขับตรงเหมือนเราค่ะ น่าจะรู้เลยว่าบ้านเราอ่ะฝรั่งขับไม่ได้ไม่แปลก แต่ถ้าฝรั่งที่ขับบ้านเราได้ก็คือก็ไม่ได้แบบเป็นฝรั่ง 100% นะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นแบบบ้านเรา
เนี่ยถ้า ใช่ เป็นฝรั่งใส่ทองอะไรเงี้ย ถ้าเห็นเขาเบรกเราต้องชะลอด้วยนะคะเห็นท้ายเขาแดงเมื่อไหร่ แล้วก็มองตรงนะว่าเราอยู่ในเลน 100% ไหมนะคะอันนี้ผิดนะคะเขาเบรกอยู่เราไปหาคันเร่งนะคะ
อืม
<laughs> แล้วมองตรงนะคะเราจะไม่โค้งตามพวกเขาเนี่ยระวังพวกนี้ตัดหน้าค่ะ อย่าไปมองตามเขานะแต่เบรกไว้แล้วมองตรงๆค่ะเนี่ยพวกนี้จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมองตรงๆค่ะมองตรงไว้ เนี่ยเราทำถูกทุกอย่างเลยค่ะมาเลนที่ถูกต้องเนี่ยของเขาเลนไปทางนู้นเนี่ย เรายังเกือบไม่รอด นี่แหละค่ะ แล้วจะบอกว่ามือใหม่มันไม่ยากไม่ยากได้ไงตายฟรีก็เป็นไปได้เนี่ยยูเทิร์นชะลอกันไหม
ไม่มี
แล้วเราออกนอกเลนตัวเองด้วยคะพอเรามองเขานานไป
ไป ค่ะ
เนี่ย ประมาณว่ามึงกล้าตัดหน้าก็มาดิเพราะฉะนั้นการยูเทิร์นแบบเนี้ยเรียนในโรงเรียนอ่ะขนส่งเขาออกกฎเลยด้วยซ้ำค่ะว่าห้ามสอนยูเทิร์นแบบนี้ เนี่ยมันรถจะออกมาจากทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะเราก็มองตรงก่อน เดี๋ยวสักพักก็ต้องมาใช้เลนกับเราเพราะเลนเขารถบรรทุกจอดขวางอย่างเงี้ยก็ซื้อเวลาขับตามหลังเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หันไปมองทางซ้ายอีกมีใครจะรวบเข้ามาอีกไหมนะคะ เพราะถ้ามองเอียงซ้ายไปเดี๋ยวรถเราจะเอียงเสียทิศทาง เราก็มองตรงไว้ก่อนนะคะ อย่ามองรถบรรทุกฝั่งตรงข้ามนะพอเราใกล้จะเบี่ยงเนี่ยค่ะแตะเบรกน้อยๆค่ะ แล้วมองไกลค่ะอย่ามองขอบพวกนี้นะสะพานแคบกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้วนะคะ มองหาทางออกไว้นะคะ ไกลที่สุดที่เรามองได้เลยค่ะไปตามรอยที่เขาให้มาแล้วมองไกลไปทางด้านขวาเลยค่ะ ถ้ารถมันนิ่งเติมคันเร่งเบาๆค่ะแล้วมองยาวๆไว้ ต้องต่อเนื่องให้ได้นะคะ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ นี่แหละอย่าคิดว่าทุกการเลี้ยวไฟเลี้ยวมันจะดับเองนะคะ แล้วไกลที่สุดที่เรามองได้ข้างหน้าเห็นไหมลูกศรชี้เป็นโค้งซ้ายนะคะ พอใกล้ถึงโค้งเดี๋ยวเราก็ค่อยไปชะลอกันนะคะ พอจะโค้งนะค่อยๆแตะเบรกเบาๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่ารถมันนิ่งไปปล่อยเบรกน้อยๆได้นะแต่ถ้าเร็วไปแตะเบรกได้เห็นไหมเขาเตือนผิวทางต่างระดับด้วยนะคะแล้วมองซ้ายไปไกลๆเลยค่ะหาทางออกให้เจอถ้ามันนิ่งก็ปล่อยเบรกขึ้นมา แล้วแนบซ้ายไปได้นะคะปล่อยเบรกให้หมดเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็มองตรงสลับกับซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆแนบซ้ายของเราไปค่ะ เกาะซ้ายไปนะเพราะเขาบังให้หนึ่งเลนแล้วค่ะเนี่ยค่ะแนบซ้ายสุดมาให้ได้เก็บหน้ารถเข้ามานะคะแล้วมองตรงค่ะ ล้อตรงก่อนแล้วค่อยเร่งเบาๆค่ะ ทำไมคุณณัฐถึงบอกว่านี้ออกมาได้เลย barrier มันยื่นออกไปหนึ่งเลนให้เราอยู่แล้วนะคะนี่แหละประสบการณ์พวกนี้ก็ต้องหาตอนที่เราฝึก แล้วก็ไปช้าๆไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ชะลอรถนะคะเราเลี้ยวตรงนี้นะคะแตะเบรกนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ชะลอจนรถ เกือบหยุดได้นะคะ นี่แหละก็ค่อยปล่อยเบรกพอเลี้ยวปุ๊บพี่มองไกลเลยค่ะปล่อยเบรกขึ้นมานะแล้วมองยาวๆค่ะปล่อยเบรกให้หมดเลย ห้ามเหยียบเบรกไว้นะแล้วมองไกลค่ะในเลนตัวเองอย่ามองจักรยานนะคือร้อยทันนะคะเอาแค่เลนเราค่ะอย่ามองมอเตอร์ไซค์ค่ะทางนู้นค่ะทางนู้นทางนู้นทางนู้น กลับมา แล้วเติมคันเร่ง อันนั้นเขาอยู่ไหลทางนะคะ
ไม่กล้าเติมไม่กล้าเติม กลัวเดี๋ยว
แต่พี่เบรกอะถูกต้องแล้วนะคะแต่นี่เราไม่ได้ดึงสายตาออกมาในเลนที่ถูกต้องเลยแต่นั่นก็ตาเหลือกไปแล้วนะ
ไปหา ใช่ มันจะไปหาเขา